คนใหม่นะครับใจดีผมตาม คนนี้ครับ พี่คนนี้ครับไปเดี๋ยวจะไปเที่ยวด้วยกัน บ้านอยู่ที่ท่องเที่ยวอยู่ตรงนู้นนะบอกให้ขับตามไปแกจะขายของที่เป็นแบบพวกรถขายของ
បងបើក ទៀមលក់ដូរនៅនឹង
ทั่วไปเนาะ <laughs> ใจดีครับ ตามไปดิ
ចិត្តល្អ
จะลองนะ
ครับผมចិត្តល្អ
จะพาไปเที่ยวเพราะว่าผมไปไม่ถูกเขาบอกว่าที่นี่ไม่มีป้ายท่องเที่ยวเลย เป็นอะไรดาที่ไปนี่คือจะเป็นอะไรเป็นน้ำตกหรือเป็นอะไรเป็น
នឹងកន្លែងគេហៅអីគេបងកន្លែង
កន្លែងនេះបង
អត់ទេកន្លែងយើងទៅនោះ
កន្លែងខ្ញុំនៅនោះបង
កន្លែងមួយថ្ងៃនឹងនាំខ្ញុំទៅនោះ
ឡើងតំណាក់7ហើយនឹង កោះខែ
ដំណាក់ អំពិលเขาเรียกว่าដំណាក់អំពិលฮะที่เราจะไปอ่ะ
ต้นน้ำ
ដំណាក់អំពិល
คืออะไร
ដំណាក់អំពិលคือชื่อของ นั่นนะที่เราจะไปฮะ แล้วកន្លែងនឹងវាជាស្អីគេបង
កន្លែងគេលេង
លេងគេបង
កន្លែងគេលេងគេលេងទឹកកន្លែងទី
มีน้ำเล่นนะฮะ
อ๋อโอเคได้โอเค
ติดเจียบหนึ่งทะเลสาบได้បងកន្លែងเจียบไปគេ
គឺស្ទឹងបង
เป็นคลองฮะ
อ๋อประมาณกิโลนะ
ประมาณกิโลใดอ่ะ
ទៅ
ประมาณจะ10ជាង
ដល់ហើយ
อ๋อไม่ถึง10โลไม่ถึง
อ๋อมันถึง10 โล
ครับผม
นี่ครับพอดีเขามาแวะซื้อของไปขายผมก็มีโอกาสตาม
ទទួលបង จาก
ทางไปเลยให้เขานำมาเลย
ตามลงไหม
โอเคไปแล้วครับมีคนนำทางไปเที่ยวแล้วกำลังงงๆอยู่เลยเพราะไม่มีป้ายบอกที่นี่มาเที่ยว นี่ครับก็ได้คนพื้นที่นำทางมาบ้านอยู่แถวนั้นเลย ไปดูแกเลย
คนที่โพธิสัตว์ใจดีครับใจดี
นี่ที่เมืองมากันผมบอกให้ก็ได้เมื่อกี้ที่ผมเดินเข้าไปถ่ายวิดีโอใช่ป่ะ เขาบอกว่า ถ่ายไปทำอะไร <laughs> ดาก็แปลว่าเอาไปดูเฉยๆเขาปกติไม่มีคนมาถ่ายแล้วยังไง ปรากฏว่ามีตำรวจสองนายครับเดินตามหลังผมมาเลย <laughs> ไม่ตามมาทำอะไรถือปืนมาด้วย <laughs> สะพายปืนข้างหลังโอ้ยเอากูแน่เลยคิดในใจนะแต่บอกไม่มีอะไรครับสักพักเดียวเขาเดินมาบอกว่า เขาก็เดินตามมาไม่ยอมห่างสายตาเลยแบบเดินว่า ยังไงวะเนี่ย เราประมาณว่าเขาก็เลยเดินมาหาดาวว่าโอเคถ่ายตามสบายเขาถามว่ามาทางอะไรอ๋อบอกของ tourist โอเคนะครับโอเคถ่ายตามสบายเลยปกติไม่ค่อยมีคนมาถ่ายก็เลยงงครับเพราะว่าที่นี่เขา
คงจะเคยมีปัญหาอะไรอ่ะ
คงมีอะไรสักอย่างคงมีการจราจรหรือเปล่าเพราะตำรวจที่ตลาดนี่ถือปืนหมดเลยเอ็มไม่ได้แบบปืนกลอะอยู่ด้านหลังอะ แต่ว่าเขายิ้มให้ผมนะเขาไม่ได้มาออกอาการฟึดฟัดฟัดมีระดับ ยศสูงๆเนี่ยก็ยิ้มให้อะไรคุยแต่ผมแปลไม่ออกผมพูดภาษาอังกฤษก็งงๆอยู่ <laughs> โอเคครับก็ดีครับเล่าเป็นบรรยากาศระหว่างเดินทางว่าใครจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้เดินเที่ยวไปจะถ่ายรูปอะไรก็
បងបើកទៅ លក់ដូរ អីគេ ទៀមបើទៀមលក់ដូរបង
ไม่น่ามีอะไรหรอกแต่ว่า ต้องดูวัตถุประสงค์เรา
បើទៀមលក់ដូរបង
ខ្ញុំលក់បងតែគាត់ថាយើងលក់របស់គេរបស់ខ្ញុំ គាត់ចង់ដើរលេងបង
ចង់ទៅមើលកន្លែងវាលេងទឹកជ្រុលអាដើរកាត់នេះហើយក៏ចូលមករកមើលកន្លែងគេចោលឲ្យទៅជួយហ្នឹង
เทวดาผู้สั่งไว้ไป เออได้ไม่เป็นไร
ร้านคนนู้นนั่งร้านตัดผมนั่งรอผมอยู่ หน้าตาดีอยู่
មកពីប្រាសាទវិញទេបង
បាទ
បងមកពីប្រាសាទវិញទេ
ចង់ឡើងទៅពោធិ៍សាត់ទៅមកពីបាត់ដំបង
โอ้แล้วมาที่บ้านตะบองโอ้
เรามาจากไหนบอกมาจาก
ទៅ ចឹងទៅយើងបានចំណេញត្រង់ថាពេលវេលាយើងបានទៅ
ចូលពោធិ៍សាត់
គេលេងទឹកហើយយើងបានឡើងទៅប្រាសាទទៅហ្មង
បាទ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 អរគុណ
อ๋อ
ว่าเรามาในเรามาเส้นนี้แล้วเราก็แวะเข้าไปดูก่อนว่า
อ่า
ก่อนที่จะไปโพธิสัตว์อ่ะ
อ่า
ครับผม
ได้ได้
ก็เรานี่แหละเป้าหมายของเราอ่ะมุมนี้แหละ
โอเค
โดนแล้วครับเป้าหมายเลย
แล้วเขาไปแวะไหนก่อนนะ นี่เป็นตามทางเขาเลยเนี่ย
ครับผมครับ
โอเค